สวัสดีค่ะ ตอนนี้เริ่มขายบัตรขายตั๋วแล้วค่ะ จะพาไปดูสาวขายบัตรกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จะพาไปดูบัตรสาวขายบัตรกันค่ะ ประจำการแล้ว เสียงบ่ใหญ่ได้ล่ะ เสียงกับบ่ใหญ่ได้ล่ะ เสียงบ่ใหญ่เด้ ปกติ ปกติอยู่ลูก แต่ว่าคอบ่ปกติเห็นบ่ <laughs> เพิ่นคันคอว่าซั่นค่ะ เมื่อคืนนี้นอนแต่เว็นพักผ่อน ให้พักผ่อนเยอะๆ <laughs> ป๊าดคน <laughs> บัตรหน้างานมื้อนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
สำหรับผู้ที่มีบัตรมีตั๋วแล้วนะครับ ก็ให้ เข้าได้เลยนะครับ เข้าประตูได้เลยครับสำหรับผู้ที่มีบัตรมีตั๋วแล้ว ท่านใดที่ยังไม่มีบัตรมีตั๋วนะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับ เชิญเลยครับ ที่จำหน่ายบัตร ไม่ต้องรีรอนะครับ
เน็ตมื้อนี้อาจจะช้าแหน่ค่ะ สัญญาณไม่ดีเลยวันนี้ ทั้งสองค่ายเลยค่ะ
ขอบคุณพี่น้อง
อาจจะโหลดช้าแหน่
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณครูนะครับ คุณครูจรีพรโอ้ยพอหลอกก็บอกว่าจรีพรสายนักเลย
เขาไปเล่นในตกล่าว
ฮะ
ไปเล่นเข้าตกลาว
เหรอ
เออ
โอ้เป็นคนกทม
เป็นคนกทม
ครับผมกลางที่มหาสารคาม
สอน สอนพี่น้องทางบูธของเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
ครับพี่น้องมา
ครับตอนนี้
สำคัญที่สุดนะครับพี่น้องผู้ที่บอกท่านออกมาจากบ้าน
แอน
อย่าลืมนะครับนำฝาติดมาด้วย
ฟ้ายังครับผม
ฝาเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบเครื่องดื่มชูกำลังแต่ให้เป็นฝา
นั่นไง แ
วาย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
วาย
เอฟซีกำลัง
นะครับจะมีรหัส
ยี่ห้าวาย
เริ่มทยอยมาเรื่อยๆค่ะ
อยู่ใต้ฝา นะครับอยู่ในฝาขวดออกมาก็
มื้อนี้เราแสดงอยู่บ้านคูเมือง
เออ
ถือว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับฝาเหลืองฝาสีทองแบบนี้นะครับจะมีรูปตัว
อำเภอวารินชำราบ จังหวัด
Y รูปเก้ารูปยี่สิบหก
อุบลราชธานีค่ะ
เออวายยี่ห้า
และเลขยี่สิบห้า ยี่สิบหก
วายยี่หก
นะครับหลังจากท่านได้เรียบร้อยแล้วเดินมานะครับหรือเขียนจากข้อความก็ได้นะครับแล้วมาหยอดที่ตู้
เออ
ส่วนพี่น้องเข้าที่ยุมองนี้นะครับวันนี้ซื้อในราคาแค่ขวดละสิบบาทแต่ถ้าท่านซื้อเป็นเป็นกล่อง
ซื้อเป็นแพ็ค
แพ็คใหญ่นะครับแพ็คใหญ่ก็อยู่ประมาณที่ห้าร้อยบาท
ใช่
จะได้เสื้อพรีเมียมนะครับนี่
นั่นไง
เสื้อสวยๆเนื้อผ้าดี
เนื้อผ้าดี
รูปงามนะครับผู้ให้ใส่แล้วกับผู้ดี
ครับผม แม่นะครับ
โอ้ยเขาตามมาดูเราหรือ
ใส่หัวเราดูดี
ใส่แล้วดูดี
เปล่า
อ่า
ซื้อเป็นกล่องนะครับซื้อเป็นกล่องใหญ่นะครับก็จะได้
พี่หมอนเหรอ <laughs> นึกว่าเขาตามมาดูพี่หมอน
เสื้อสวยๆนะครับเสื้อพรีเมียมของเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบนะครับหรือ
<laughs> ฮอทดอกแดงเหรอ
มีรถเด่นหมุนบอกลูกหอมที่เราเลยครับพนักงานไป
มีมีมีกิจกรรม
แน่หน่อย
มีกิจกรรมดีๆหมุนวงล้อรับรางวัล
ดีๆอยู่ให้ลุ้นรางวัล อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเขามาหอดมาถึงแล้วอยากเบิ่งหมอลำสอดแจกแบบบ่ง่วงเหงาหานอนไปเลยครับผมหมุนเครื่องดื่ม
ฮะ <laughs>
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
นะครับนะครับไหลมาทั้งนี้มาที่
ไหลมาทั้งทีแม่นอันบัดที่นี้ปัญหาพ่อบ้านแม่บ้านที่ซักผ้าคราบหนักๆซักยังไงก็ไม่ออก
เสื้อผ้าซักแล้วซักอะไรก็คือจะมาเหลืองแค่ซักอะไรมันก็สีบางงามเสร็จซักมันก็สีสีแท้
ใช่ ใช่
นะครับเรามาใหม่ก็คือเป็นสูตรซักด้วย
มีสูตรซักด้วย
แต่แค่กี้ได้ยินแต่ว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มแต่ตอนนี้เรามีน้ำยาซักด้วย
ใช่ เป็นสูตรของระดับ power เลย
ได้อยู่เด้
มี
เอ เอส
โอ้มีหลากหลายสีหลากหลาย
เอ เอสทำได้
ที่เด็กๆที่เน้นๆก็คือ
สี
ใช่
เป็นสีชมพู
เออ
นะครับ
มีคอมเมนต์ถามว่าเป็นหยังแอดมินคือบ่โหลดคลิปบ่ซั่นค่ะเพิ่นถ่ายแล้วแต่มันลงบ่ได้ค่ะ
สีชมพูแล้วก็สีสีฟ้า นะครับสีขาวหลายสีแต่ผู้ว่าผู้สาวก็หนุ่มหล่อสาวสวยเดินบริการถึงที่เลย
หลายสี แมน
มื้อนี้เน็ตอาจจะช้าแหน่
แมนแมนแมน
เพราะฉะนั้น
ราคาราคาพิเศษมากเลย
พิเศษสุดๆเลย
พิเศษสุดๆเลยหาซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับราคาไม่แพงนะครับฝาก
ราคาเท่าไหร่
โอ้ทยอยมาเรื่อยๆเลยค่ะ
กับพี่กับน้องไว้จากนั้นยังเป็นโปรโมชั่นพิเศษ
ใส่ดีที่สุดเลย
จากไหน
ใส่ดีว่าดีขนาดพอหลอกก็สักผ่าสามมือเลยยังหอมอยู่ที่เกาอยู่ที่
หอมคือเก่าครับ
แมนเพราะว่าใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำยาซักผ้าควายลาย
ใช่
เออเป็นยังไม่ได้ซักกันเพราะว่าเพิ่นเอามาฝาก
เพื่อนมาฝาก
เพราะ ร่องสาก
บนร่องสอง
แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นของกลิ่นมันหอมเข้าปาก
สุดยอดเลย
เออ
ใช่
ใส่ครับพี่น้องครับ
จะมีสูตรซักผ้าขาวสูตรซักขาวแล้วก็หอมเออ
สักผ้าสี เอออย่างแรง
หอมได้เป็นอาทิตย์เลย
อ่า
เออสุดยอดมากเลย
แต่รู้กันพ่อหลอพ่อสักเป็นอาทิตย์ยังหอมอยู่พี่น้อง
หอมอยู่
หอมอยู่
เอาพี่น้องอย่าลืมครับผมให้การสนับสนุนกับอีกหนึ่งผู้ร่วมเดินทางของพวกเราครับสามารถเป็นแผงน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายละหนึ่งร้อยห้าสิบ จากนั้นที่พอได้มากนั่นก็คือ กะทิแท้ตาอร่อยดี
โอ้อันนี้อาหารการข้าว
เป็นไง
อาหารการข้าว
นะครับก็สิเป็นน้ำยากะทินะครับแล้วก็ว่าสิเป็นทั้งเอ่ออย่างไรเป็น
แม่
ใส่เข็มก็ได้
ของหวานสรุปแล้วคือของหวานของแพงเขาต้องใส่ของ
เอาวะ
ของหวานทุกอย่าง
หวานอยู่แล้ว
แม่ไปชิม
แม่
ก็ต้องใส่ผัวก็ต้องใส่ลูกที่เป็นบักพร้าวมันตก
มาแล้วร้านนั้นมันอร่อยมาก
แม่
มากมันที่ยาก
เดี๋ยว
ก็ต้องใส่ลูกใส่หัวแล่นไปหาซื้อที่ตลาด
ไปจัดให้
แขนโจกแขนงอแขนแผลงอก็สมัยตะกี้ครับ
จัดเลย จัดเลย ใส่เค็มได้อยู่
ก็มาพิสูจน์ภาพเพราะบริษัทเขาเล่งเล็งเห็นความสำคัญเลยตอนนี้เขตอยากจบก็ใส่วีกับน้อง
แม่ ก็ต้องหาหน่วยของเรา
เดี๋ยวไปซื้อให้
ยางไปร้านค้าร้านขายไปเลยครับกะทิตราอร่อยดี
แล้วเดี๋ยวนี้ ครับผม กะทิตาอร่อยดี
จื้ออย่างเงี้ยก็ลองจื้อว่าอะไรก็จื้อไงประเทศเงี้ยไม่สิแซ่
ครับผม
เออ
ต้องนี่เลย
ต้องนี่เลย
กะทิแท้ตาอร่อยดี
มาเลยด้วยกันนะครับนี่ครีมไบโอ
ช่วงนี้เขาอยู่ใกล้ๆบ้านน้องค่ะ
ครีมไบโอทรีทเมนต์
เพิ่นได้กลับบ้านหลายมื้อ
ครีมไบโอทรีทเมนต์
อันนี้เป็นครีมบำรุงเส้นผม
พักใกล้ๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลยมื้อนี้ก็มาแค่ห้าสิบหก
เริ่มตั้งแต่สา
มีตั้งแต่สูตรซักสูตร
สิบโลจากบ้านอุ๋งอิ๋งค่ะ
เอาไงว่าสูตร น้ำยาสาหัวน่ะ
ครับผม
สาไปแล้วครับ สูตรพรีเมียมน้ำยาอัน
แม่
นี่ยังก่อน
ครีมไบโอทรีทเมนต์มันก็จะมียานวดยามักพวกหลายๆอย่าง
เออ โดยเฉพาะพี่น้องเขาผู้เห็นผมด้วย
สถานที่คืออยู่
ท่านโดยเฉพาะท่านโดนกระดักท่านโดนกระสักท่านโดนกระเซ็ง
ทุ่งนาเลยค่ะ สัญญาณก็สิ อาจจะช้าแน่
ใด
ไม่มีบ้านคนเลยอยู่ตรงนี้
ผมเสีย นะครับ นี่เลย
แต่พื้นที่มันกว้างดีค่ะ
ครีมไบโอ ครับฝากกับพี่กับน้องเอาไว้ครับผม
สำคัญที่สุดนะครับไปนะครับตอนนี้ทั้งไฟไล่อย่างมหาปีหานองฮอดหมองฮอดบอลเป็นราคาของบริษัทมาเองนะครับ
แม่ แม่ฝากแต่ขวดเนี่ยปกติแล้วเราซื้ออาหารซื้ออะไรมาก็ตามจะมีถุงมาด้วย
ฝากยัง ใช่
อ่าอย่างเช่นไม้ลูกชิ้นเนี่ยเก็บให้ด้วยเออถ้าเป็นไปได้นะเออไม้ลูกชิ้นนี่เก็บให้ด้วย
อ่ะ นะ อ่า เบิ่งแง่เบิ่งแง่กันเนาะดูแลช่วยกันนะครับงานการกุศล
อ่า ครับช่วยกัน แม่
งานนี้นะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณท่านกำนันวันนี้มานั่งอยู่ทั้งวันเลยขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมาเบิ่งมาแย่งช่วยกันทุกๆหมู่บ้านนะครับช่วยประสานเบื้องนั่นเบื้องนี้ให้อำนวยความสะดวกให้กัน
โอ้สุดยอด ขาดเขินอะไรเรียกได้
นะ ไว้เอื่นได้ใส่นะครับรถไถมา
สุดยอดเลย
มาให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆค่ะมื้อนี้
สันสามขั้นสิ แลนต่ำบลุมบึมบัมบึมบัม
แหม
บ้านคูเมือง
เพื่อ
พี่น้องทางเมือง
ความรวดเร็ว
อำเภอวารินชำราบ
อุบลราชธานี
ขอบคุณร้านค้าร้านขายด้วยนะครับทั้งสองฝากฝั่งบริคอยมันหมาน
จังหวัด อุบลราชธานีค่ะ บัตรหน้างานมื้อนี้หก
คุณ
เฮง
สิบบาท
เด้อ
เฮง
ให้เห็นเงินแสนเงินล้านมือนี้เด้อร้านค้าร้านขายก็ได้
อุ้ยเด็กหกสิบบาทผู้ใหญ่หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ
มือนี้ นะ พี่น้องห้องเขามาหอดมาถึงกันแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับ
ยังยัง
สองเข่าเบากวนพี่น้องอยู่สักข้าวสักครู่หนึ่งไฟไลน์เราจะใช้ไม้ไหมลูก เออเอาใช้เอาเอาเลยตอนนี้เอาไม้
มาข้างมาข้างข้างเวทีนะลูกมาข้างเวทีนี้ก็ได้
เออ
อ่า
เดี๋ยวมาฟังสาวสวยนะครับพูดให้ฟังว่า
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีอะไรบ้าง
เออเอากัน